สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลานะครับทุกๆท่านนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาคุยนะครับนะเรื่องหัวเชื้อนะครับนะนะครับนี่อันนี้เพิ่งผลิตนะครับ นี่เพิ่งผลิตไปนะครับผมนะผลิตเสร็จแล้วก็บรรจุนะครับทีนี้สีของหัวเชื้อนะครับนะนะนะครับมันจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะอันนี้ผ่านไป ประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะครับนะ หัวเชื้อ จะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้ อย่าลืมนะครับก่อนใช้นะครับให้เขย่าขวดก่อนนะครับอ่าเขย่าก่อนนะครับผมนะ อันนี้เริ่มผลิตนะครับเห็นสีไหมครับนะ สีมันจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับผ่านไปนะครับนะ ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ปีหกห้านะครับ ตัวนี้ปีหกห้านะครับหกหกหกเจ็ดนะครับตัวนี้สองปีนะครับนะเห็นสีไหมครับ นี่ครับ ไม่เสียนะครับนะนะคือเป็นหัวอย่างดีเลยนะครับผมนะ อ่า ตัวนี้ปีหกสี่ครับนะโอ้โห นะครับหกสี่นะครับนี่ปีหกสี่นะฮะนี่เขียนไว้นะครับ อ่าหกสี่นะครับหกห้าหกหกเจ็ดนะครับตัวนี้สามปีครับผมนะ เป็นไงฮะดูสีนะครับอ่า ผมให้ดูข้อแตกต่างนะครับนะนะก็ นี่ครับนะนะเหมือน เหมือนเหมือนเราทำทำหัวเหยื่อครับนะนะครับนะ นะครับ นะ อันนี้ลำบ่มหัวเชื้อนะครับพอผ่านเวลานะครับหนึ่งปีนะครับ สีนะครับ นะ อ่า ครับ เดี๋ยว มาดูคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำนะครับนะหัวเหยื่อไว้ใช้เองนะครับแบบง่ายๆนะครับนะมีแค่ไม่กี่อย่างครับนะนะกับหัวเชื้อนะครับนะหมักเอาไว้ใช้นะครับเวลาตกก็ไปผ่าขนมปังนะครับใส่ลำสดใส่ขนมปังสดนะครับนะหรือจะไปเติมไผ่เขียวเติมแยมโลอะไรก็แล้วแต่นะนะเอาไป แต่งกันเอา นะครับผมนะแต่หลักอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำนะครับซึ่งก็ไม่ยากครับนะนะมีแค่ไม่กี่อย่างนะครับหนึ่งเลยครับนะหัวเชื้อนะหัวเชื้อแล้วก็ ลำละเอียดนะครับ แค่นั้นนะครับนะก็บ่มไว้นะครับ นะ ใช้คำว่าบ่มนะครับผมเนาะถ้าหมักมันจะเปียกนะครับคำว่าหมักเนาะ นะครับประมาณนี้นะครับนะเนาะทีนี้ก็คงหายสงสัยกันครับนะเพราะว่านานาบอกว่าเออ หัวเชื้อคนละล็อตหรือเปล่านะครับอ่าที่ได้มามันคนละสีนะครับอ่าหัวเชื้อตัวเก่าไหมนะครับที่สีมันทำไมมันจางจังทำไมมันเข้มนะคือจริงๆอ่ะคือมันมันเป็นตัวเดียวแหละครับนะนะแต่ด้วยว่าเอ่อถ้ามันผ่านไปนานๆนะครับอ่าผ่านไปนานหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับหรือหนึ่งเดือนนะครับนะสีมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องตกใจนะครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับผมนะยิ่งเข้มยิ่งดีครับนะนะครับผมโอเคนะครับฝากผลงานด้วยนะครับผมนะหัวเชื้อลุงเจียวนะครับจะได้ทั้งปลาหนังปลาเกล็ดนะครับผมนะ สนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับ